สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์จ้ะ วันนี้สิพาพี่น้องออกมาดูสวนดอกไม้ ป่าดอกไม้นี่จ้ะ สวยๆ นี่ นี่เด้อจ้ะ ดอกไม้เมืองบ้าน ไอ้ที่ว่ามาทำ ไอ้พี่น้องขอมา มีคนขอมาจ้ะ ที่ตอนนั้น ไอ้ที่มาพามาดูผักบ้านสวนนอก ชนบทบ้านนอกเนาะจ้ะ ตอนนี้พามาแล้วจ้ะนี่ อันนี้คือ ตอนนั้นมัน เล่ากันเนาะจ้ะ ตอนนั้นที่ว่าดูไอ้ คำด้านของ ตอนนั้นที่ว่ามาพามาดูต้นอ่อนผักไฟวีดเวอร์นั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะตัวเขาที่ไฟเวอร์วีด ไฟวีดเวอร์นี่แหละ นี่จ้ะ ตอนนั้นที่ว่าเป็นต้นอ่อนที่เก็บไปกิน ทีนี้นี่เขาบอกมีคนขอมา บอกมา พี่น้องบอกมาว่า อยากเห็นดอกเขา นี่ย่าดาวก็ถ่ายดอกมาให้ดูแล้วจ้ะ นี่คือป่าเขาดอกเขา เดี๋ยว ขึ้นไปดูทางนี้เนาะจ้ะเนาะ ย่าที่ถอยให้ดูทางนี้จ้ะ อาจจะมืดนั่นหน่อยเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ สวยเนาะจ้ะเนาะ นี่คือดอกเขาจ้ะ สวยไหม นี่คือตอนนี้ย่ามาชนบทบ้านนอก บ้านเกิดคุณปู่ด้วยจ้ะ บ้านแม่ย่า ย่าดาว แต่ว่าแกเสียหมดละ มีแต่พี่กับน้องแกอยู่ บางคนเขาก็มาจากออสโล แต่ไม่ได้มาหลายคนดอก นี่จ้ะดอกมัน ย่าดาวก็มาถ่ายให้ดูนี่แหละ จิประมาณนี้แหละจ้ะ นี่สวยๆ อาจจะเห็นไม่ชัดเด้อจ้ะ อาจจะเห็นไม่ชัด ว่านั่นเนาะจ้ะเนาะ สวยๆ จะเดินดูกันจ้ะพี่น้อง ย่าเดินให้ดูเด้อจ้ะ ดอกไม้สวยๆ นี่นะ สวยไหม สวยงาม เป็นป่าเป็นนั่น นี่คือดอกไม้ป่าจ้า ต้นไอ้ไฟวีดเวอร์ ที่พี่น้องขอมา อาจจะไม่เห็นตัวย่าดาวคักเนาะ เพราะว่าย่าดาวไม่ได้เอาขากล้องลงมาจากรถ ให้พี่น้องก็คุยกัน ย่าดาวก็เลยพาพี่น้องออกมาดูป่าดอกไม้ที่สวยงามๆ นี่จ้ะ ดูกันต่อทางนี้เนาะ นี่จ้ะ ต้นก็สูงมากเลย ท้องนู้นก็คือท้องทะเล อันนี้ชื่อหมู่บ้านนี้ก็ชื่อบ้าน หมู่บ้านฮอกกวิกอะจ้ะ ฮอกกวิก คือว่ามันเป็นบ้านนอก นี่จ้ะบรรยากาศ เอาให้พี่น้องดูดิ ตอนนี้ต้นไฟเวอร์วีด ไฟวีดเวอร์ ดอกไม้สวยๆ พี่น้อง สวยงามคักไหมจ้ะ ทุ่ง เหมือนทุ่งดอกไม้ ไอ้ทิวลิปดอกไม้นั่นเลยนะจ๊ะเนาะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย แมลงก็บินตอม พี่น้องไปดูใกล้ๆ แมลงจ้ะ นี่แมลงบินตอมอยู่ แมลงบินตอมจ้ะ จ้ะ ความสวยความงาม อันนี้ชื่อ Hokfjell 5,7 กิโล มันที่ภูเขาขึ้นไปตกปลาบ้านน้ำจืดบนนู้นพี่น้อง ชื่อนี่จ้ะ มันขึ้นไปบนนู่น ขึ้นไปที่บ้านของแม่ย่าบ้าดาว ขึ้นไปนู่นหลังมัน ก็ไปตามน้ำตกขึ้นไปนู่น ไปนู่นก็มีไอ้น้ำจืด หนองน้ำจืด ตกปลาจืดกันจ้ะ นี่คือชื่อเขา ชื่อสถานที่ อันนี้จ้ะ อันนี้คือแผนที่ก็ทำให้ดู ถ้าคนท่องเที่ยวมาเขาก็จะอ่านตรงนี้จ้ะ โอ้ย ใหญ่โพด นักท่องเที่ยวมาก็จะอ่านนี่ ป้ายนี่ เห็นชัดไหมพี่น้อง จ้ะ นี่คือบรรยากาศ ตอนนี้ก็คือว่าโรงรถ นี่ก็คือโรงเรือเก็บเรือเก็บไหลของเพื่อนบ้านดา นี่ก็อยู่แถวนี้ก็ส่วนมากตอนแต่ก่อนก็มีแต่พี่แต่น้องอยู่ มันเป็นบ้านเกิดของปู่ของคุณปู่อีกทีนึง แล้วคุณปู่ก็ได้กับย่าก็ได้อยู่บ้านหลังนี้ คือไปเห็นเต็นท์กางตรงเดียวคนให้เขาเช่าที่แกมาอยู่ที่ของปู่ย่า นี่แหละจ้ะ บรรยากาศเอามาฝากกันเนาะ สวยไหมจ๊ะ นี่คือบรรยากาศตอนนี้ สวยๆ อันนั้นคือบ้าน นี่คือโรงเก็บของของบ้านย่าดาวจ้ะ บ้านหลังขาวๆ ข้างในนู่น แล้วบ้านหลังขาวๆ ข้างในนี่จ้ะ นี่บ้านย่าดาวอยู่นู่น นี่แหละ ดูกันต่อเนาะ เสียงเรือลูกหลานมาเล่นอยู่แถวนี้มั้งนี่ ลูกหลานคุณปู่ก็พาลูกเขามาเล่นน้ำ นี่จ้ะ ที่ประมาณนี้ กล้องก็เลยลงไปดูยังไงเนาะ โอ้ย ดอกไม้มันก็สวย ไปดูต้นนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง อันนี้คือต้นไม้ไอ้นั่น <laughs> ย่าดาวพาเดินเล่น นี่คือต้นไม้ไปที่นี่จ้ะ นี่ก็ทางลงไปท่าเรือ นี่โรงเก็บเรือเก็บอะไรก็โรงตักปลาตักเรือก็ พาเดินลงมาเล่นนะจ๊ะเนาะ นี่ก็จิประมาณนี้แหละ ดอกไม้สวยๆ พี่น้องเลย อันนี้ก็ป่าไอ้นั่นจ้ะ ลูกผลไม้อะไรที่แดงๆ อ่ะจ้าก็ไม่ชื่อ รู้ชื่อ นี่จ้ะ ดูนี่เนาะ นี่ลูกของเขา นี่คือลูกของเขาจ้ะ แต่ยังไม่ทันได้นั่นดอก นี่ป่าก็เป็นประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้เก็บแหละ แต่ปีนี้ย่าดาวก็จะไม่ได้เก็บดอก อยู่สองฝั่งทาง อยู่ที่ถนนใหญ่จ้ะ นี่ก็อยู่ข้างล่างฝั่งนี้อีกฝั่งนึง ไปลงทะเลจอดจ้ะ ไป ย่าดาวจะพาลงทะเล ลูกหลานอยู่ไหน พายเรืออยู่นู้น ลูกหลานก็ได้ นู่นจ้ะ ลูกหลานพายเรือ ลูกหลานพายเรือตรงรถตรงรถ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ตกกระจายเสียงหลานแล้วแหละ หลานกลับไปแล้ว หลานนี่คนที่สอง หลานของคุณปู่ หลานชาย ลูกพี่สาว กับลูกชายเขา นี่คือบรรยากาศเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ชายคนที่สอง นู้นคนใหญ่ก็ลูกชายเขาอยู่นู่น ลูกพี่สาวคุณปู่ แล้วก็น้องชายคุณปู่คนติดกับคุณปู่อยู่นู่นคือกัน เรือสองลำ จ้ะ นี่แหละจ้ะ คือบรรยากาศตอนนี้ ไปจ้ะ ดูน้ำตกไหลลงมานะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะจ้ะเนาะ ไป ตอนนี้ก็จะเดินกลับ ตอนนี้ย่าดาวก็เดินกลับแหละ อันนี้โรงจอดเรือรถของคุณปู่ อันนี้ของบ้านคุณปู่ พ่อแม่คุณปู่จ้ะ ข้างหลังก็หมู่นี้ไปก็ของเพื่อนบ้าน พี่น้องเขานี่แหละ มันเป็นบ้านนอกชนบทจริงๆ จ้ะ อันนี้ย่าดาวมาบ้านแม่คุณปู่เนาะจ้ะ แต่แม่ไม่เสียหมดแล้ว ก็มีแต่ลูก มีแต่พี่น้องชายคนที่แกอยู่ นอกนั้นก็มีแต่มาจากทางอื่น พากันไปอยู่อื่นหมด แล้วก็มาเยี่ยมบ้านกันเฉยๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ตอนนี้เราก็จะลุยทางนี้ไปทางอีกเส้นหนึ่ง โอ้ เปียกทางนี้ เปียกหมด นี่จ้ะ นี่ ดอกไม้ ลูกผลไม้ โอ้ย พูดแล้วก็ไม่ถูก ลูกผลไม้จ้ะ ใกล้จะได้เก็บแล้วนี่ ตอนนี้เราบุกออกมา อันนี้คือตำแยฝรั่งเลยพี่น้อง นี่ ตอนนี้จ้ะ นี่แยกขยะ นี่ผลไม้ ต้นผลไม้ อันนี้คือมังตำแยฝรั่ง โอ้ย เปียก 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 รีบขึ้นกัน นี่ย่าดาวก็เดินออกมาจากทางบ้านไม้กะจ้ะ บ้านนี่ทั้งออกมาจากไอ้โรงท่าเรือแล้ว อันนี้ย่าดาวก็จะพาไปดูไอ้น้ำตกตรงนู้นจ้ะพี่น้อง <laughs> หลานก็โยเยไม่อยากเดิน หลานไม่อยากเดิน <laughs> นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่คือบรรยากาศบ้านนอก ชนบทบ้านนอก ของคุณปู่ บ้านเกิดของคุณปู่แฟนย่าดาว บ้านเกิดเมืองนอนแกจ้ะ อันนี้คือต่างบอกอีกคนที่เขามาใหม่เนาะจ้ะเนาะ ที่ชื่อหมู่บ้านเนี่ย ฮอกกะวิกกะ อยู่ทางเชอร์เวกัน น้ำตกตอนไหลลงจ้ะพี่น้อง น้ำตกไหลลงเด้อจ้ะ ลงทะเล มาจากตรงไหนมานี่ เดี๋ยวให้ย่าดาวให้ดูจ้ะ นี่ตอนนี้นี่ ตกไหลลงนี่ก็ทาง ตอนย่าดาวยืนอยู่นี่ก็ทางเด้อจ้ะ ดูฝั่งนี้เด้อทีนี้ นี่จ้า มาจากนี่ บนภู น้ำก็ไหลลงมาจากบนเขานู้น ที่ว่าที่น้ำจืดลงมานู่นจ้ะ ไหลลงมาลุ่มๆ นี่ นี่คือประมาณนี้จ้ะ นี่คือน้ำตกบ้านนอก บ้านเกิดเมืองนอนของคุณปู่เขา ย่าดาวนั่งรถมา ต้องรวมพักรถพร้อม 4 ชั่วโมงต่อละขา ขาละ 4 ชั่วโมงจ้ะ เป็นน้ำตกใกล้ๆ เนาะ ตอนนี้ย่าดาวก็เดินกลับแล้วจ้ะ หนาว ฝนมันตก จะขึ้นบรรยากาศตอนท้องทะเลตอนนี้ ฝั่งทางนี้นะจ๊ะเนาะ อ้อมไปนี่ นี่ทางกลับบ้านอยู่ทางนี้ อ้อมดูๆ ทั่วๆ จ้ะ นี่คือบรรยากาศนู้น คือบ้านอยู่ตรงนู้นจ้ะ ข้างบนนู้น คือบ้านอยู่ตรงนู้นจ้ะ อันนี้คือภูเขาสอนอ้อมล้อมรอบ ก็จิประมาณนี้แหละจ้ะ นู่นน้ากับหลานก็ตกปลาอยู่นั่น หลานคุณปู่ก็น้องชายคุณปู่ก็ตกปลาไป ย่าดาวก็จะเดินกลับบ้านแล้ว นี่คือบรรยากาศ คือบรรยากาศตอนย่าดาวเดินกลับบ้านพี่น้อง สวยไหมจ๊ะ ท้องทะเลสวยนะ โอ้ย แดดมามีชื่นใจพี่น้อง แดดออกแล้วจ้ะ โอ้ย เห็นแดดละ เห็นแดดละ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ฝนตกมาตั้งหลายวัน วันนี้มีแดด แล้วดวงตะวันอยู่ตรงไหน ไหนดวงตะวัน เห็นยัง ไม่เห็นดวงตะวันเลย แต่ว่ารู้มีแดดแล้วจ้ะ มีแดด มีแดด ชื่นใจ เดินกลับบ้าน เดินกลับบ้านพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้ดูพี่น้อง ตอนนี้จะดอกไม้ดอกไร ดูมุมไกลเนาะ ตอนภาพไกลเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ผลไม้นี่ ลูกมันแดงๆ คล้ายๆ ลูกหม่อนลูกไหมนี่แหละ เขียวๆ อยู่นี่น่ะ ผสมกับไอ้ต้นไอ้นั่น ตำแยฝรั่ง ไอ้ที่เห็นดอกสีม่วง สีส้ม สีชมพูนั่นก็ สีชมพูไม่ใช่ม่วง โอ๊ย พูดผิด ขอโทษจ้ะ นั่นก็ดอกไฟวีดเวอร์ที่พี่น้องขอมาให้ถ่ายให้ดู อยากก็เก็บมาให้สวยๆ มาให้ ตอนนี้บานยังไม่ทันหมดเด้อจ้ะ บางที่ก็บาน บางที่ก็กำลังที่ออกดอกนี่จ้ะ สวยๆ งามๆ เลย อันนี้ก็งาม นี่จ้ะ งามแล้วจ้ะนะ นี่จ้ะ แต่ก็แดดส่อง เอ้ย แก นี่ต้นไม้ อยู่บนโรงเก็บรถเก็บเรือ <laughs> ต้นไม้ต้นไรจ้ะ มันจะสวยเนาะ ขับมารถมาทางนี้ มันจะสวยๆ ไปได้ใกล้ๆ ดูนะ ไปไกลๆ สุดก็ได้เด้อ เปียกพี่น้อง มันฝนตกจ้ะ นี่ที่ประมาณนี้แหละ สวยอย่างนี้แหละจ้ะ แต่แบบธรรมชาติ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ไงดูคลิปแล้วถูกใจไหม ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของย่าดาว เจอกันใหม่คลิป 2 จ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า